เค
อ๋อสุดยอดโอเคขอบคุณมากนะครับ
บายไว้เจอกัน
ไปเจอกัน
บาย
โอเค คือต้องให้แฟนคลับแบบกดออกเอง
ไม่เรากดออกได้
มันไม่มีปุ่มกากบาทขึ้น
มี
โอ้ชุดทัชอ๋อ จริงเหรองั้นเดี๋ยวให้พี่ถ้าสมมติทำไม่ได้เดี๋ยวให้พี่จัดการโอเคครับ เรามาสุ่มคนต่อไปเลยนะครับคือเทคนิคผมนะผมจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะนับ1 ถึง 10แล้วก็หลับตากดไปหนึ่งโอเคนะพร้อมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค1 2 3 4 5เอาตั้งแต่ดมอ่านล่างนะ1 2 3 4 5 6 มันกดไม่ได้อ่ะ
ทำแบบให้เดียวอีกรอบ
เฮ้ยเราได้แล้ว ผมลิขิตเหรอลบลมคือผมเจ็บ ผมลิขิตนะผมลิขิตนะ เรา เอลเซโอ
สวัสดีค่ะ
เอลเซโอสวัสดีค่ะ หนูไปนอนแล้วอ่ะ <laughs> กวนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่กวนเนาะอ๋อโอเคครับเมนใครครับเนี่ยเมนใครเปล่า
เมนพี่ตังค่ะ
จริงมันเนี่ยโอ้เมนจริงเหรอจริงเหรอ จะนอนโอ้ยเอ็นดูเนี่ยนอนน่ะ อืม เออแล้ว โควิดนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือเรียนอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมเรียนอยู่
ค่ะ
อืม ผมเช็คท่าไว้นะเผื่อน้องถ่ายรูปเช็คท่าไว้ <laughs> โอเคครับก็ นั้นอันนี้คือแบบว่าชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ เหมือนเน็ตเขาน้องจะรีเลยนึง
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้นค่ะ
อ๋อชื่อมิ้น มิ้นยังเรียนอยู่ไหมครับตอนนี้
เรียนอยู่ค่ะอายุ15
อืม อายุ15แต่ตอนเป็นสาว
<laughs>
โทษโทษโทษ ชอบพอเขาพูดถึงอายุ15มันก็ขึ้นแบบอย่างเงี้ย เออ แล้วอันนี้แบบเป็นคนจังหวัดอะไรครับคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ <laughs> อยู่จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีโอ้ไกลอยู่นะ ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็อย่าลืมดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับผม
เช่นกันค่ะ
ครับมีอะไรอยากจะถามพี่ไหมมีอะไรอยากจะถาม
ตื่นเต้นมาก
ไม่มีแล้วเนาะมีอะไรอยาก
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอโอ้จริงปะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคก็นอนหลับฝันดีนะครับถ้ามีโอกาสก็เราอาจจะเจอกันที่งานในจันทบุรีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมไปเจอกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค นี่ พี่บิ๊กเรื่องค่ะ ฮะ ตอนนี้พี่บิ๊กเลือก เขาถ่ายหน้าพี่บิ๊กอยู่นะหน้าพี่บิ๊กใกล้มากเลย
หรอ
กล้องยังจับอยู่นะ
งั้น ขอเลข8แล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ안녕하세요ค่ะ ไอ้ยังไม่นอนอีกเหรอครับ
ยังค่ะ
อ๋อ ปกตินอนกี่โมงเนี่ย
ประมาณ ตี สาม
อืม
มาทำอะไร
เข้าใจพอๆกันพอๆกัน <laughs> เออแทนใครครับผม
เป็นแบงจิค่ะ
ผู้บ่าวเท้าไฟ อะไรนะ อะไรนะเพลงอะไรเพลงเขานะเพลงเขา MV อะ
เคอรี่เคอรี่
ร้องไง
เป็นตาฮัก
เป็นตาฮักปานนี้ให้เธอดีมาส่งได้บ่จะสื่อไสนอยี่ห้ออีหยัง อืม
ไม่คิดว่าพี่จะกดอ่ะคือแบบนอนอยู่แล้วรีบลุกมาเปิดไฟเลย
อ๋อ พี่บอกเลยว่า พี่ไม่ได้กด คนนี้ค่ะต้องขอบคุณพี่บิ๊กนะนี
ขอบ่คุณค่ะพี่ปิ๊ก
เขาขอบคุณนะก็บอกเขาดิ
จ้า
มือสั่นหมดแล้วอ่ะ
อ๋อมือสั่นหมดแล้วอ๋อแล้วช่วงโควิดนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ช่วงโควิดนี้ทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ทำอ่านหนังสือสอบค่ะ
อ๋ออุ้ยจริงเหรออยู่มอะไรแล้วครับ
ขึ้นม.4ค่ะ
ขึ้นม.4 อุ้ยจะเข้าสู่ม.ปลายเย่ก็ตั้งใจเรียนนะครับใช้ชีวิตม.ปลายให้เต็มที่นะครับผม นะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคไว้เจอกันนะสู้ๆนะ
ขอบคุณ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะค่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาสัก3คนสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะ move กันแล้วนะครับทุกคน ผมจะสุ่มเหมือนเดิมนะครับอ่ะพี่บิ๊ก อันนี้สุ่มเลย
เลขอะไรดี
อะไรก็ได้
เว้ย เอางี้กันเดี๋ยวฉันดูว่าใครมีตัวแรกขึ้นต้นว่าตัว B ฉันจะเอาคนนั้น
เฮ้ยตัวบีว่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยไม่คิดว่าจะโดน
ขอบคุณพี่ยังขอบคุณพี่ยังขอบคุณยัง
ขอใส่ฟิลเตอร์แป๊บนึง ขอบคุณนะบิ๊กค่ะ ขอใส่ฟิลเตอร์แป๊บนึง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุ๋มบิ๋มค่ะ
อุ๋มอิ๋ม
ขอ <laughs> ไม่ต้องใส่มาละ ใช่ค่ะ
อ๋ออุ๋มอิ่มอุ๋มอิ่มเมนใครครับ
เมนพี่พลค่ะ
เอ้ย
เอาค้าง
เอ้ยเป็นพี่พลเหรอเอ้ย อ้อ
ปังพลไงชิปปังพลไง
แพ้ พี่พล
ปะจริงๆชิปทุกคู่
ได้หมดจะไปชิปทุกคู่เลยชิปทุกเรือเลยว่ากันเถอะ
ใช่ชิปทุกคู่เลย
อันนี้เราเป็นคนที่ไหนครับเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพเหรอครับอ๋อโอเคเป็นคนกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพนะพี่นะ คนกรุงเทพ แล้วอยู่มอะไรนะครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่จะขึ้นม.4 แล้วค่ะ
โอ้ยจะขึ้นม.4 แล้วเย่ ตามนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นทีมปลายได้ขอให้สนุกนะครับ
ค่ะ
ครับผมเฮ้ยแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้ช่วงโควิดทำอะไรบ้างเอ่ย
อะไรนะคะ
อ๋อ ช่วงโควิดช่วงนี้ทำอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ช่วงโควิด ปกติก็ฟังเพลงแล้วก็เขียนนิยายแล้วก็เล่นเกมตอนเย็นกับเพื่อนค่ะ
อ๋ออุ้ยเขียนนิยายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เราชอบเขียนแนวไหนอะเราอะ
ปกติเขียนแนววายค่ะ
อ๋อแนววายแบบจิ้นจิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยอ่ะแล้วปกติเราเขียนนิยายอย่างเงี้ยเราเอาไปลงที่ไหนเอ่ย
มีลงที่จอยลดาด้วยค่ะแล้วก็มีที่ Fiction Lock ด้วยค่ะ
อ๋อต้องจารยากับ Fission Lock นะครับ Fission Lock Spread รสเชอรี่อ๋อไม่ใช่นี่
ใช่ค่ะ
Fisherman ขอโทษครับ โทษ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 
อะไรของมัน
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้นิยายที่แต่งเนี่ยขอให้ ปังๆนะขอให้ปังๆสักเรื่องนึงแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสก็จะได้ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยถ้ามีโอกาสจะเข้าไปดูนะครับผม จะเข้าไปอ่าน นะครับครับโอเคนะสู้ๆนะเป็นแรงใจให้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ต้องชอบแบบไหน ตะเกียบตกเลยอ่ะ มา สองคนสุดท้าย เขาคนนั้น จะเป็นใครเหรอ
ตกใจ
พี่บิ๊กเอาตัวอะไรเอาสอนอะไร
ตัวทีไง
ตัวทีเหรอ เอาเลขอะไร
ไม่ได้สิจะมีเลขได้ไงล่ะตัวทีก็ต้อง
มันต้องดูก่อนว่ามีตัวทีกี่คน
มี
ตัวทีใช่ไหม ผมเห็นคนนึง นี่เจอคนเดียวเลย ทีมต่อจวอนร้องไห้แล้วหนึ่ง เธออยู่บางแคเธอช่วยแม่
อุ๊ยตัง
เอลซิล
พี่ตังได้ยินหนูไหม
ได้ยินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นใครคะ
เมนแบงค์ทีกับตังค่ะ
เฮ้ย พี่แบงค์ทีเหรอพี่แบงค์ที
ค่ะ
แบงค์ทีหรือแบงค์จีนะ
แบงค์ทีแบงค์ที
พี่แบงค์ทิวราค่ะ
ก็ต้องสั่งเหรอสั่งแบงค์
แบงค์ต่างเหรอ
เออแบงค์ตังไม่ได้
ก็บอกมันไม่ได้
ต้องต่างฝั่งพ้น
เป็นคนที่ไหนครับผม
ต้องฝั่งพ้น นครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นคนนครศรีธรรมราชโอ้พี่บ่าว โอ้น้องเด้อคนศรีธรรมราชดิโอ้ยมันกระเด็นโทษ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ โควิดทำอะไรบ้างเอ่ย
นอนอยู่บ้านค่ะ
จริงเหรอไม่ทำอะไรเลยเหรอไม่มีแบบงานอดิเรกอะไรทำเลยเหรอ
ก็ มันไม่มีอ่ะพี่มันแบบ <laughs> อยากทำนะแต่ไม่มี
อืมแล้วตอนนี้เราเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนค่ะ
อ๋อตอนนี้อยู่มอะไรครับเนี่ย
เรียนค่ะปริญญาเอก
มสามจาก
ม.3เพิ่งจบเหรอหรือว่า
มสอง
อ๋อ
จะขึ้นมสาม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ทำไมมีแต่เด็กน้อยหมดเลยเนี่ย
ก็น้องน่ารัก แฟนคลับน่ารักเด็กน้อยทุกคน
เนี่ยพี่เต๋าอะ
ก็คือเราเป็นคนแบบเราเป็นคนรักน้องอยู่แล้วรักน้องรักเด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีแฟนคลับเด็กก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ
เนี่ยต้องไปแก้บุญต่อแล้ว
<laughs>
ต้องไปแก้บนต่อแล้ว
โอเค
บนเอาไว้
โอเคครับก็
บนว่าอะไรบนว่าอะไรอ่ะ
เราบนว่าอะไรไว้เหรอเราบนไว้ปะเนี่ย
บนว่าถ้าพี่เลือกหนูจะตะโกนบอกรัก
ถ่ายมาลง story อัดพี่ให้ดูเลยเดี๋ยวพี่ดู พี่อยากเห็นมากๆเลย
โอเค
ลงเลย แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะตอนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวคนข้างบ้านด่าไม่ได้เด้อ
ได้ได้ ไม่เอาเดี๋ยวเขาซัดหลังคาบ้านไม่เอา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ไม่ได้
ก็อย่าลืมแก้บนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาซัดหลังคา
ค่ะ
โอเคเอากี่รอบกี่รอบ
โอเคโอเค โอเคแล้วก็ขอบคุณครับอะไรนะ
เอากี่รอบ
หมดยังไง
พี่จะให้ตะโกนกี่รอบ
ก็ แล้วแต่เราก็ขอให้ตะโกนก็พอ
คนข้างบ้านซัดหลังคาแน่เลย โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เนี่ยเพื่อนผมพี่มากเลยนะ
อะไรนะ
เพื่อนผมมันข้างรักพี่มากเลยนะ
จริงมะเนี่ย
จริงอยู่ในไลฟ์นี่แหละอยู่ในไลฟ์
โอ้ย
นี่อยากรู้ไหมใครอยากรู้ไหมใคร
เพื่อนชื่ออะไรนะ เพื่อนชื่ออะไร
อยากรู้ไหมใคร เพื่อนชื่อโยกเพื่อนชื่อโยก
อ๋อน้องหยงครับถ้าน้องหยงดูแลพี่อยู่นะครับถ้าเราไม่ได้ไลฟ์
ใช่ เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรนะครับมีตัวแทนอยู่ด้านล่างเราแล้วนะครับน้องหยง
เขาบนไว้เยอะนะกับพี่อะเขาบนไว้เยอะนะ
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมไลฟ์กันนะครับ
บอกว่าทุกคนสามารถเป็น
โอเคจ้า
ได้นะ
เอาที่สำ โอเคโอเคไว้เจอกันนะครับ
จ้าบ๊ายบาย
ที่รักอะค่ะ
เราดูแก้บนกัน
โอเคหนูแท็กไปเดี๋ยวหนูแท็กไป จ้าบ๊ายบายไปละ
บ๊ายบายครับ
แบงค์ สั่งลงไปตรงไหนใช่ปะ
อะไรนะ
ถ่ายไปมาแล้วเทนีอะไรมา
ใช่ใช่ใช่
ออกมาแล้ว
ถ้าใครเหงาเหงานะครับสามารถเขาเรียกว่าไงอ่ะสามารถ เดททิปได้นะครับ อ่ะพี่บิ๊กคนสุดท้าย ให้พี่เลือกดีๆเลยแบบ
ลมโชยบิสกิต
ไม่เอาไม่เอาคนนี้ไม่เอา คนนี้ไม่เอา
แล้วฉันจะเลือกยังไงเลือกด้วยตัวอะไรดี
ตัวพี
แต่เห็นในคอมเมนต์มีแต่ตัว
อืม
P ตัว S ในเยอะแยะมาก
อุ้ยเลือกยากมากเลยอ่ะคนสุดท้ายอ่ะฉันจะเลือกด้วยตัวอะไรดีอ่ะเธอเลือกบอกตัวอักษรมาเดี๋ยวฉันกดให้ <coughs> ตัวอักษรภาษาอังกฤษมันก็มีอยู่นิดเดียวเนาะ
เอาเลขอะไรอ่ะ
มันไม่มีเลข อ่ะนี่ฉันเลือกให้แล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ <laughs> สรุปคือไม่มีใครแล้ว เอาบ้านก็เลยเอาบ้าน Official มาคุยกับแอดมินหน่อยเลย แอดมินบ้านเดอะตั๋งนะ Official นะครับมา ก็คือพี่ปิ๊งไม่รู้จะเลือกใครแล้วเนาะก็เลยเอาบ้านเดอะตั๋ง Official สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ
ขอเวลา10 นาทีไปแต่งหน้าได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนานไป
เอ้า ถ้ารู้เป็นคนนี้จะไม่เลือกนะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
แม่บีแรงมากนะ
เออ นี่คือแอดมินบ้านนะครับคนสวยคนนี้นะครับผม
ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
ถามว่าซิว่าเมนใคร
ถามซิว่าเมนใครเมนใครครับ
เมนอแมนด้าค่ะ อแมนด้าชาลิสาออฟดัม
ไม่ใช่แบบนั้นสิมัน <laughs> เขาหมายถึงว่าใน Star Hunter Star Hunter
ใครดีอ่ะ
ไม่ได้นะเราอ่ะ เอาแบบเอาใครก็ได้เอาใครก็ได้เอาใครก็ได้หรือตอนนี้เราใช้เมนเดอต่างเราก็เราใช้บ้านเดอต่างก็เมนต่างก่อนก็ได้เนาะ
ทำไม อะอย่างนี้ก็ได้เหรอ ฉันเมนอแมนด้า
ได้ไม่เป็นไร
อ่านบ้านดีๆเธอกดบ้านอแมนด้าหรือเปล่า
เดอต่าง Official อแมนดูอแมนด้าอะไรเราไม่ใช่แล้ว
อแมนด้าชาลิสาออฟดัม
จ้ะ เอ๊ะแล้วทำอะไรอยู่เนี่ยนอน ตุยเย่เลย
ดูนางงามจ้ะ
ดูนางงาม
ว้าวใช่
เขาประกวดเหรอปีนี้อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเขาประกวดแล้วแต่ว่าดูอันอื่น
อ๋อ
ๆดูเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆงานอดิเรกของพี่เองจ้ะ
ก็คือแบบว่าดูนางงามเดินแล้วเราก็จะบอกโอ๊ยคนนี้ดีคนนี้เลิศอะไรอย่างเงี้ยแบบ แน่นอน นะ
ถูกต้อง
ใช่นี่ครับถ้า
อุ๊ย
สมมุติว่าอันนี้โปรโมทเลยนะครับ ท่านคนไหนนะครับที่กำลังจะทำ งานประกวดนะครับถ้าใครไม่มีกรรมการ หมอเน็ตได้นะ <laughs> เขาชื่นชอบกับการดูนางงามมากนะครับให้เขาเป็นคณะเป็นแบบว่า
ใช่
คณะกรรมการได้นะครับ แบตเหลือเท่าไหร่แบตเหลือ4แล้วแบตเหลือ4แล้ว
แต่ ขี้เกียจใส่ฟิลเตอร์แล้ว
โอเค
มงสามมาแน่ใช่ไหม
อะไรนะ
<laughs> มงสามมาแน่
อยากคุยบ้างจัง
เธอฉันเครียดมากเลยอ่ะคลินิกสั่งปิดหมดเลยอ่ะไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานเครียดมาก
ใช่ช่วงโควิดอะเนาะช่วงโควิดโอ้มันปิดหมดเลยพี่มันปิดแบบทั้งคลินิกเนาะแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกแบบ บริการที่มันใกล้ชิดกันอะพวกแบบนวดอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดหมดเลยเนาะใช่ปะปิดหมดเลยก็ สู้ๆครับผมช่วงนี้ก็เก็บตังค์นะครับอย่าใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยนะครับ
จะบอกว่าซื้อก็ แจ็คพอตจากสสจนะครับสสจโทรมาแจ้งว่าคนไข้คุณหมอนะคะ เป็นโควิดนะคะฉันก็กรี๊ด <laughs> ฉันก็นั่งต้องไปตรวจเสีย3,000 4,000จะร้องไห้
แล้วไปตรวจมาหรือยัง
ตรวจแล้ว
แล้ว
ไม่ได้เป็นโควิดแต่เป็นอย่างอื่น
เป็นไข้ อาจจะเป็นไข้เป็นแบบ ภูมิแพ้แหละ
ภูมิแพ้แหละเขาก็เลยส่งไปแผนกจิตเวชแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะคะ
แรง มากเลยคนอะไรแกล้งตัวเองอ่ะ
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดแล้ว
ค่ะ
<laughs> เอ้ยหน้าโตมากเลยเธอฉันไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ยไม่โซมหรอกหมอเนสฟิลเตอร์มาขนาดแล้วจะเอาอะไรมาโซม
ก็ถึงได้ใส่ฟิลเตอร์ไงถ้าไม่ใส่ก็คือไม่รอดในตอนแรกรอดไหมล่ะไม่รอด
ใครถ่ายแฟนคลับคนไหนใครถ่ายหน้าหมอเนสตอนหมอเนสหน้าสุดก็
จะแจกรางวัลเหรอ จะแจกรางวัลเหรอ
ก็ผมไม่แกล้งตัวเองสินะมีแต่คนบอก
ขอบคุณทุกคนค่ะ ทุกคนนะคะหลังจากตามหาแอดมินแล้วนะคะไม่ต้องตามแล้วเนาะเจอกันแล้วนะคะ ยะ
ครับเจอกันแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องงานนี้ถามหมอเน็ตได้นะครับ
ร้องไห้ก่อนตอนนี้
แต่ว่า ต้องบอกไว้ก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็ต้องพูดไว้ก่อนว่าอาจจะมีการเลื่อนหรืออะไรยังไงนะครับก็ไม่ต้องไปอย่าก็ คือยังไงอ่ะคือเราวางวันไว้แต่ว่าเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าวันนั้นเราจะได้จัดจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเราช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับแต่ว่า เราคุยกันแล้วนะครับว่าถ้าสมมุติว่าปีนี้สถานการณ์คลี่คลายเราจะจัดทันทีเลยเนาะก็คือแบบก็อยากก็จัดทุกปีเนาะไม่เอาปีหน้านะ
เอา ก็ปีหน้าแหละแม้กว่าจะโควิดจะคลี่คลายก็คือวันที่9 มกราคมปีหน้า
ได้ครับผมก็ยังเดี๋ยวยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วนะครับเนาะเรายังไงเราก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็เราก็เจอกันในโลกโซเชียลกันไปก่อนนะครับ
ช่วงนี้ช่วงมิส s ูนิเวิร์สจ้ะ ซูเปอร์บอยพักก่อนช่วงนี้ต้องให้มิส s ูนิเวิร์สก่อน
โอ้ยเราอ่ะดูหมดอ่ะ
สวัสดีแฟนคลับต่างทุกคนนะคะ เห็นหน้าดิฉันไม่ต้องรำคาญนะคะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ละเดี๋ยวแบตจะหมดละ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
เช่นกันครับหมอเนสบ๊ายบาย แทนไอมีคน
เสียงใครไออะคะเสียงไอผู้ชายมากเลยค่ะ
เกินอะคนเราเกินไปแล้ว โอเค
เสียงใครอะคะ
อ้าวไม่ออก
<laughs> บายบายค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
จาก
กดตรงนี้
แม่บิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลยครับ
แล้วกดลบออก เห็นบัว
ออกตรงไหนอะ
นี่ โอเคครับผม
มานะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับตอนนี้แบตผมเหลือ 2% นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ร่วมไลฟ์ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเราก็จะมีให้พูดคุยกันแน่นอนนะครับในอนาคตนะใช่เพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนแบบมาไลฟ์บ่อยอยู่แล้วเนาะหรือยังไงเดี๋ยวอาจจะขอพี่บิ๊กทำคอนเทนต์อาจจะได้แบบไลฟ์ด้วยกันนะครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ดูกันนะครับแล้วก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ถ่ายหมูทะทำร้ายทุกคนนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ กินอันอย่างอื่นไปก่อนเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเราไลฟ์มาประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย